สวัสดีครับผม Bas X1 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารายงานโปรที่ผมเพิ่งทำคลิปลงไปเมื่อกี้เลย มาดูกันเลยว่ารายงานโปร มาผมจด UID ของเขาไปแล้วนะ ส่วนลิงก์นี่ไม่แน่ใจว่าลิงก์ที่ YouTube ที่ผมลงหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคก็รอกันนะครับผม เพราะว่าอยู่ดีๆมันวาร์ปครับ อ่ะตอนนั้นผมจำได้เลย ผมแรกๆผมก็คิดไม่เป็นเลยว่าจะเป็นยังไงโปรโคตรเกรียนอะ ไม่คิดว่ามันโปรหรอก อ่ะ แล้วผมก็ดูใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆ ผมอยู่ตรงที่ไปเอาไอ้วอล มันอยู่ที่เอาระเบิด มันปาระเบิดตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ มาจนถึงตรงที่ผมอยู่ แล้วผมก็ตาย แล้วมันก็ว้าร์ปไปยิงคนอื่น ยิงแบบรัวๆ แป๊บนึงขออ่านนิดนึงครับ การรายงานมีคน การแท็กมีความผิด การรายงานเท็จมีความผิด โอเค อันนี้ผมไม่ได้มีความผิดครับ เพราะผมรายงานไม่เท็จนะ คือวิ่งก็ไวอะ วาร์ปได้อะ อย่างที่เห็นในคลิปอะ เออ ผมให้ความร่วมมือรายงานถูก หากกลับนะ หา ส่วนทีมงานจะทำงานเร็ว โอเค โอเค เราอ่านเงื่อนไขแล้ว พื้นที่ในการรับแจ้งปัญหาและอัปโหลดเป็นพื้นที่ที่ใช้ โอเค UID อันนี้ขอไม่บอกนะ เออ บอกไปเลยก็แล้วกัน ก็ไม่มีความผิดอะไรเปล่า ก็ปิด เผื่อมันมีความผิดไงฮะ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่ารหัสนี้ผมก็เติมไปเยอะเหมือนกันนะ ประมาณสัก 100 กว่าบาท 200 กว่าบาท สำหรับผมมันเยอะนะ สำหรับคนอื่น อุ้ย น้อยๆ แต่สำหรับผมมันเยอะนะ โอเค ก็ไปกรอกแป๊บนึงนะ ลักษณะโปรบอกได้เลยว่าปึ้งๆ อ่ะ ตอนนี้ทะลุสิ่งกีดขวางผมไม่รู้แต่ต้องมี เพราะว่าวิ่งไวด้วย เออ แชร์ลิงก์เหรอ ที่เอา ใช่ อันนี้บอกว่าอยู่ใช่ อันนี้ไม่รู้กัน ไม่ใช่ โอเค แจ้ง ใช่ การรายงานแก้ปัญหา โอเค ผมก็ช่วยแล้วนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย